สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่าถึงประวัติเรื่องราวคร่าวๆ ของ Killer ตัวใหม่ในเกม Identity V หรือ Identity V ที่มีความหนาวเหน็บและเยือกเย็นดุจดังหิมะ นั่นก็คือ The Night Watch ผู้เฝ้ามองเหยื่อยามราตรีภายใต้หน้ากากอันสุดแสนจะน่าขนลุก เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ชีวประวัติของ Night Watch ได้ถูกรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลในจดหมาย ที่เปิดเผยถึงอดีตอันแสนรันทดของเขา เดิมทีแล้ว ชื่อของเขาถูกเรียกว่าอิทาควา เป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมเพรียว มีใบหน้าที่ซ่อนเร้นภายใต้หน้ากากสีขาวที่ไร้ซึ่งอารมณ์ มันเต็มไปด้วยความสุขุมเยือกเย็น ราวกับหิมะกำลังโปรยปลาย ผิวของเขาแห้งกร้านเป็นสีเทาเข้ม และมีผมสีขาวหยักศก อยู่บริเวณเหนือไหล่ แขนของเขามีกระดูกที่ไม่ได้สัดส่วน และมีมือที่ใหญ่ผิดปกติราวกับว่าเป็นสัตว์ร้าย เขาเกิดมาในช่วงยุคของความเชื่อที่ว่า หากหญิงใดให้กำเนิดลูกแฝด นั่นหมายความว่าฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายดี และหากอีกฝ่ายหนึ่งตาย นั่นหมายความว่าเด็กคนนั้นก็คือปีศาจแฝงตัวมานั่นเองครับ วัฒนธรรมความเชื่อผิดๆนี้ยังคงครอบงำอยู่ในฟาร์นอร์ทที่มักจะประณามความชั่วร้ายจนไม่ลืมหูลืมตา ผู้คนในฟาร์นอร์ทถือหลักคำสอนนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าตนเองนั้นจะบริสุทธิ์ แม้ว่าจะต้องฝืนทำสิ่งที่ขัดกับหลักศีลธรรมก็ตาม เมื่อหญิงคนหนึ่งได้คลอดลูกที่ตายไปแล้ว นั่นก็แสดงว่าเธอได้คลอดลูกของปีศาจร้ายไป เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้พิพากษาได้สั่งห้ามให้ครอบครัวโนเอลอย่าได้เก็บลูกอีกคนเอาไว้นาน เขาจึงต้องนำศพของเด็กคนนั้นไปทิ้งไว้ในป่า ในค่ำคืนที่แสนหนาวเหน็บเช่นนี้ และแก้ไขเรื่องราวตนเองว่า พวกเขาได้ให้กำเนิดเด็กชายเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อทารกที่ดูเหมือนไร้ซึ่งชีวิต ถูกโยนเข้าไปในป่าท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ นั่นจึงทำให้หัวใจของเขา กลับมาเต้นได้อีกครั้งราวกับปาฏิหาริย์ จากนั้นหญิงคนหนึ่งที่เข้ามาเจอร่างเด็กที่ยังมีลมหายใจ ก็ได้เก็บเขาไปเลี้ยง ชีวิตอันแสนสงบสุขในป่าไม้ ได้ดำเนินไปอย่างยาวนานจนเขาเติบโต แต่ทว่าความสุขนั้นมันไม่มีวันคงอยู่ได้ตลอดไป เมื่อจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับเขา ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบริวาร และจับตัวแม่บุญธรรมของเขาไป เพื่อเฆี่ยนตีราวกับว่าเธอเป็นคนเลี้ยงดูปีศาจ เขาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใด ผู้ศรัทธาในพระเจ้าอย่างแม่ของเขา จะต้องถูกเฆี่ยนตีอย่างโหดร้ายด้วย และเพราะเหตุใด แม่บุญธรรมที่สอนภาษาและวัฒนธรรมให้กับเขา จึงไม่ยอมปริปากพูดขอร้องอะไรกับคนเหล่านั้นเลยสักคำ และถูกพาตัวไปลงทัณฑ์ทรมานอย่างยินยอม ด้วยความรักและความต้องการที่อยากจะช่วยมารดา เขาได้แทรกซึมเข้าไปในเมือง และในบ้านของชายคนนั้น มันง่ายมากๆด้วยใบหน้าที่เหมือนกันราวกับแกะทำให้เขาฝ่าแนวปิดกั้นมาได้ทั้งหมด เมื่อเขาเดินลงมายังในคุกใต้ดินอันแสนโหดเหี้ยม สิ่งที่เขาเห็นในขณะนั้น ก็คือผู้เป็นแม่ได้ถูกทรมานจนบาดเจ็บสาหัส ทั้งกายและจิตใจ แต่เธอกลับไม่ยอมพูดอะไรเลยในตอนนั้นครับ อย่างไรก็ตาม อิทาควารู้สึกโกรธแค้นอย่างมาก จึงได้ลงมือฆ่าคนที่หน้าตาเหมือนกับเขาไป และได้ช่วยแม่ของเขาเอาไว้ กลิ่นคาวเลือดได้คละคลุ้งไปทั่วทั้งอากาศ เขาสยบชายอีกคนของเขาได้สำเร็จ แต่ทว่าทุกอย่างมันกลับช้าเกินไปเสียแล้ว เมื่อผู้เป็นแม่เกิดบ้าคลั่งและเสียสติ เขาโอบอุ้มเธอฝ่าพายุหิมะกลับบ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในชายป่า และกระซิบผ่านหูของเธอ ถึงถ้อยคำอันเย็นเยียบให้เธอฟังว่า หลับเถอะท่านแม่ ข้าจะเฝ้าท่านในคืนนี้เอง อย่าได้กลัวเลย ข้าสัญญาว่าจะไม่มีสิ่งใดเข้ามาย่างกรายใกล้ท่านได้อีกต่อไป เมื่อความโง่เขลาของมวลมนุษย์กลับแปลเปลี่ยนเป็นรากเหง้าที่ฝังลึกไปด้วยความชั่วร้ายของอีกคนไปอย่างสิ้นเชิง อิทาควาจึงเลือกที่จะสลัดเปลือกความเป็นมนุษย์ออกไป และสวมบทบาทปีศาจร้าย อย่างที่หลายคนพึงคิดมาตลอด ในท่ามกลางป่าหิมะที่พัดพาความตายอันเยือกเย็น เข้ามาสู่ใจกลางของความหวาดกลัว และก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติเรื่องราวคร่าวๆของ Night Watch ของ Identity V ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ